3 2 1 สวัสดีครับตอนนี้คือเตอร์PLAZAนะครับ วันนี้ผมจะพาไปทัวร์ Facebook ของผมนะครับ ตอนแรกก็พิมพ์ไปเลยเผื่อคน เขาไม่มีตรงนี้นะครับ พิมพ์ไป F F A C E ไม่ใช่นะครับ B W O K .com นะครับ กดพิมพ์เข้าไป หน้าแรกของคุณก็จะเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็มันจะเป็นเพื่อนๆของคุณนายสตอรี่ แล้วก็เฟซของผมเนาะ นี่ ไปค้นหากันได้นะครับ นี่ตัวจริงนะครับณัฐกิจนาคลินทร์จะเป็นรูปแบบนี้ แล้วก็2นิ้วไทยแลนด์นะครับ ก็สังเขปตรงนี้นะครับ ตามนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับ Facebook ของผม ไม่มีอะไรมาก นะครับ ก็วันนี้ผมกะว่าจะพา ไปทัวร์ช่องดิเตอร์PLAZAของเราซะหน่อย ไปทัวร์กันเลยครับ โดยพิมพ์ง่ายๆ T U T O R P L A ปั๊บ จะขึ้นอันแรกเลยนะครับ ปั๊บ โอเค ตอนนี้ผู้ติดตาม27 คนนะครับ ใครที่ดูแล้วไม่ได้ติดตามฝากมาติดตามด้วยนะครับ ก็ ผมจะทำการแจกสติกเกอร์นะครับ สำหรับคนที่กดติดตามเนาะ ทักเฟซมาได้เลยนะครับ ทักเฟซมาบอกว่าพี่ครับพี่ครับผมกดติดตามพี่แล้ว แล้วก็ ต้องส่งหลักฐานมาให้ดูนะครับ ตรงที่กด Subscribe นะครับ ห้ามโกงนะ ก็บอกที่อยู่แล้วผมจะไปไปรษณีย์ แล้วก็ส่งให้เป็นจำนวน3อัน ครับ โอเค 404 ก็ผมจะไปตรงหน้านี้ โอเค ผมจะกะว่าจะทำเป็นแบบอัดเพลงนะครับ แล้วก็เป็นเพลงของตัวเองนะ หรือไม่แน่ก็ cover แล้วก็ เรียกว่าอะไรล่ะ รายการเข้าครัว EP 1 นะครับ พออธิบายไม่ถูกแบบหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับ แป๊บแป๊บนะครับ รายการเข้าครัว EP 1 เข้าครัว EP 1 ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเข้าครัวครับ เข้าครัว ทำกับข้าวนะครับ เปลี่ยนแนวบ้าง เปลี่ยนแนวบ้าง ปกติก็เล่นแต่กีตาร์ <laughs> เปลี่ยนแนวเพราะว่าบางทีมันก็นะ ก็บางทีก็จะร้องเพลงบ้างครับ แป๊บนึงนะ ตอนนี้มีเหตุการณ์โควิด-19 เข้ามานะครับ ก็อย่าออกจากบ้านกันเยอะนะครับ ช่วยลด เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยลดจำนวนผู้ติดเชื้อลง หมอจะได้สบายนะครับ ก็นะ ก็ผมใช้ในการอัดผมใช้ เขาเรียกว่าบันดิแคมนะครับ แล้วก็ตัวเช็ค FPS ว่ายังไงอะไรยังไงนะครับ ก็เลย <laughs> นี่แหละครับ ผมจะไปแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บ ปิดช้าด้วย D O R P L A Z A ติเตอร์พาซ่านะครับ เข้าไปนะครับ ติเตอร์พาซ่า ขอจบคลิปไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ